สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับกับสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ ของงวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนเข้ามานะครับและก็หลักหน่วยนะครับเข้ามาก็เป็นที่น่าเสียดายกับสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบบนนะครับของงวดที่แล้วซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาติดต่อกันหลายงวดนะครับงวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับวันนี้ก็เอาสูตรใหม่นะครับเลือกคู่คี่หลักสิบบนนะครับมาให้พิจารณาดูนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนก่อนนะครับ สถิติของสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออกสาม สอง สี่นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ สถิติที่ผ่านมาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ของงวดที่แล้วนะครับผลรางวัลที่ออก สอง ห้า สอง หลักร้อยบนนะครับคือเลขสองนะครับเลขสองเป็นเลขคู่นะครับสูตรนี้เข้ามานะครับ งวดนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับ เรามาดูนะครับของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็น หลักร้อยหลักสิบนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยหลักสิบนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขหกเลขห้า แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขสามนะครับ บวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า หลักร้อยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับสิบหก ธันวาหกแปดนะครับ รอลุ้นว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ การตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบนะครับ ซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ เพราะว่า งวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบนี้หลุดนะครับ สูตรเก่าที่เข้ามาหลายงวดงวดนี้ก็หลุดไปนะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกแปดห้าสองนะครับ คำนวณนะครับบวกกันแล้วได้เลขห้าเลขห้าเป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออกแปดห้าสอง หลักสิบบนนะครับเลขห้าเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สี่นะครับออกหกสี่นะครับหลักสิบคือเลขหกนะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้เก้านะครับ รางวัลที่ออกสามห้าหกหลักสิบนะครับเลขห้าเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับเลขสองเป็นเลขคู่นะครับรางวัลที่ออกหกสี่หก เลขสี่นะครับหลักสิบบนเป็นเลขคู่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออกเก้าเจ็ดแปด หลักสิบบนนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขคี่ สี่บวกห้าได้เก้า เลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออกหกเก้าหก หลักสิบบนนะครับเลขเก้าเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับ เอาตัวท้ายก็คือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออกแปดเก้าแปดนะครับหลักสิบบนนะครับเลขเก้านะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สี่นะครับ เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกหนึ่งสี่ห้าหลักสิบบนนะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้เก้านะครับเลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกสองห้าสองนะครับของงวดที่ผ่านมา หลักสิบบนนะครับคือเลขห้านะครับเป็นเลขคี่ อันนี้เป็นสถิติของสูตรเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามาก็สอง สี่ หก เก้านะครับเก้างวดติด เป็นงวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้ ห้าบวกห้าได้สิบนะครับเอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับ สิบหก ธันวาคมหกแปดนะครับ หลักสิบบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับสองตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับสถิติของสูตร เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกแปดห้าสองนะครับคำนวณได้เลขแปดนะครับเป็นเลขคู่ ได้เลขห้าเป็นเลขคี่นะครับได้เลขศูนย์เป็นเลขคู่ ได้เลขแปดนะครับเป็นเลขคู่นะครับได้เลขแปดนะครับเป็นเลขคู่ ได้เลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับ ได้เลขสี่ เป็นเลขคู่นะครับเก้าแปด ได้เลขห้าเป็นเลขคี่นะครับแล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ บวกกันแล้วได้สิบนะครับ เลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับ กับรางวัลที่ออก สองห้าสองนะครับ หลักหน่วยบนนะครับเลขสองนะครับเป็นเลขคู่นะครับ สูตรนี้ที่เห็นผลงานก็สองงวดล่าสุดนะครับที่ลงนะครับ วันนี้งวดที่สามนะครับมาดูว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หน่วยบนก็คือเลขสอง หน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับเลขเก้า แล้วก็หลักสิบ เลขท้ายครั้งที่สองเลขเก้า สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบนะครับ ได้เลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับ สิบหก ธันวาคมหกแปดนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ จะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางก็ลองไป พิจารณาเอานะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ การตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะลงให้พิจารณานะครับเป็นสูตรเลขล่างนะครับเมื่อวานก็ได้ลงแค่คลิปเดียวนะครับเพราะว่ามีธุระนะครับเมื่อวานก็ได้ลงให้ดูคลิปเดียว เดี๋ยววันนี้จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นสูตรเลขล่างนะครับก็รอติดตามนะครับใน คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ